สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราจะมาทำนายดวงกันในหัวข้อรักไปทุกข์ไป แต่ก็ move on ไม่ได้ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงเช่นไรนะคะ รักไปทุกข์ไปแต่ก็ move on ไม่ได้ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์จะจบลงเช่นไร ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณอาจจะมีแต่ความว้าวุ่นใจ มีแต่ความสับสนอยู่ในใจตลอดเวลานะคะ คุณเฝ้าถามตัวเองอยู่ตลอดนะว่าความสัมพันธ์นี้ตกลงแล้วเขาจะเอายังไงกันแน่นะ ตัวเขาเองดูเหมือนเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่เพียงคนเดียวนะ หรือในความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียว เขาน่าจะมีคนคุยคนอื่นอีกด้วยนะ ตัวเขาเองเขายังไม่ได้คิดยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใคร ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นอีกคนหนึ่งก็ตาม เขายังรักตัวเขาเอง เขาค่อนข้างที่จะมีความเห็นแก่ตัวก็ว่าได้นะคะ ไม่ยอมปล่อยใครไป แต่ก็ไม่ยอมให้ความชัดเจนกับใครด้วยเช่นกัน ตัวคุณเองคุณเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะชัดเจน คุณพยายามหลายครั้งที่จะคิดทบทวนในความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลา ว่าคุณจะเอายังไงดี แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ได้แต่คิด คิดแล้วคุณก็วกไปวนมากับความสัมพันธ์นี้ คิดแล้วคุณก็หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ แล้วในความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองเขามักจะมีคำพูดนะคะ ที่อาจจะเป็นคำพูดที่พูดเพื่อจะดึงคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์พูดเพื่อที่จะไม่ให้คุณออกไปจากเขานะคะ ไม่ให้คุณออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่าไม่มีความหมายเลยในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าคุณมักจะโดนทอดทิ้ง คุณมักจะไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเขาเท่าที่ควร หรือคุณไม่ได้รับการเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่จากเขาในฐานะคนรักเลย ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่ สองเหรียญ ไพ่ห้าถ้วย ไพ่ Justice และไพ่ ควีนเหรียญ หลายครั้งนะคะที่คุณพยายามแล้วพยายามอีกพยายามอยู่หลายครั้งมากที่คิดว่าเอาละฉันตัดสินใจละพอละไม่รออีกแล้วไม่ขอทนอีกแล้วแต่สุดท้ายคุณก็ทำไม่ได้นะคะสุดท้ายแล้วคุณก็ใจอ่อนกลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแต่ความทุกข์ใจ นะ ความทุกข์ใจครั้งนี้นะคะถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณทุกข์ใจว่าคุณไม่สบายใจ นะเขารู้นะคะแต่ถามว่าเขาแคร์ไหมเขาไม่ได้แคร์นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากกว่าที่จะรักคนอื่นหรือพูดง่ายๆว่าเขาไม่น่าที่จะรักใครเป็นนอกจากรักตัวเองเขาแค่นะคะพยายาม control ความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะพยายามที่จะไม่ยอมสูญเสียคุณออกไปจากความสัมพันธ์นี้แต่นะคะการที่เขาดึงคุณไว้มันไม่ใช่ดึงไว้เพราะความรักนะ เขาแค่ต้องการดึงไว้เพราะนะคะบางคู่บางกรณีคุณอาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์ต่อกัน นะคะ ส่วนตัวคุณเองคุณมีความรักที่จริงจังมีความรักที่เรียกว่ามีความรักที่มั่นคงมีความรู้สึกที่ชัดเจนให้กับเขา แต่หลายครั้งนะคะที่คุณโดนทำร้ายความรู้สึก นะแต่คุณก็ยังมีความอดทนที่จะอยู่ต่อแต่นะคะในการอยู่ต่อของคุณเนี่ยอย่างที่บอกนะคะหลายครั้งที่คุณพยายามที่จะ move on พยายามที่จะตัดสินใจที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นี้แต่คุณก็ทำไม่ได้สักทีเขาเรียกว่าใจคุณไม่แข็งพอ นะคะใจคุณไม่แข็งพอพอเขากลับมาพูดดีด้วยหน่อยคุณก็ใจอ่อนกลับไปอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวเองมีความทุกข์อีกแล้ว นะไพ่บอกว่าตัวคุณน่ะ <coughs> คุณเป็นคนที่มีค่า นะคะ <coughs> คุณเป็นคนที่มีค่ามากกว่าที่คุณจะมานั่งอดทนรอแบบนี้นะไพ่บอกว่าให้คุณกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเอง นะคะแล้วคุณจะได้เจออะไรที่ดีกว่านี้ คุณจะได้เจออะไรที่ดีกว่านี้คุณจะได้เจอคนที่เขาเห็นคุณค่าของคุณ นะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง มาทั้งสี่ดาบมาทั้งสี่ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่8เหรียญนะคะ ได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่ King of Wands มีไพ่ King ไม้นะคะ คนที่ใช่ของคุณ กำลังจะเข้ามา เพียงแค่คุณอาจจะต้องเคลียร์เรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆให้จบไปก่อน ถ้าคุณยังมีคนคนนี้อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ถ้าคุณยังมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ นะ ไพ่สี่ดาบไพ่สี่ถ้วยความสัมพันธ์คุณกับคนปัจจุบันกับคนที่ทำให้คุณทุกข์ใจ สิ่งที่คุณคาดหวังในความสัมพันธ์นี้จากเขาสิ่งที่คุณคาดหวังในความชัดเจนจากเขามันไม่มีเลย นะคะเหมือนคุณเฝ้ารอในสิ่งที่มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้คุณเฝ้ารอในสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะให้คุณได้นะแต่ถ้าคุณได้ทบทวนอย่างดีแล้วนะคะไพ่บอกว่าให้คุณให้ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา ให้ดีนะใช้สติในการคิดในการไต่ตอง แล้วคุณจะมองเห็นทางออกแล้วคุณจะรู้นะคะว่า กับสิ่งที่ผ่านมาคุณเสียเวลากับเขามามากพอแล้ว นะคะหลังจากนี้ไปคุณจงกลับมารักตัวเองคุณจงกลับมาให้โอกาสตัวเองนะคนใหม่ของคุณคนที่ใช่ของคุณคนที่รักคุณจริงคนที่เป็นคู่ของคุณ คนที่เขาพร้อมจะปกป้องดูแลคุณ และ เห็นคุณค่าของคุณ เขากำลังจะเข้ามา คนคนนี้เป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างดี เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างสูง และการเข้ามาของเขา เขาจะเข้ามาอย่างจริงใจและจริงจังคุณกับเขาอาจจะเจอกันจากการทำงาน นะคะอาจจะทำงานร่วมกันหรือพบเจอกันจากการติดต่อเรื่องงานและทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้าน การงานหรือบางคนคุณอาจจะไปเจอพวกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจมีความมั่นคง ค่ะ แล้วก็บางคนคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาเป็นพ่อม่ายนะคะแต่เขาเป็นรักแท้ให้กับคุณได้เขาเป็นคู่แท้ของคุณ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณจงเคลียร์ประเด็นทุกอย่างที่มันค้างคาให้จบ นะคะอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่รอมาแล้วรอนานเหลือเกินรอแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนคุณจง move on ออกมานะในวันที่คุณกลับมารักตัวเอง ในวันที่คุณพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ได้วันนั้นคุณจะได้พบเจอรักใหม่ คนใหม่ คนที่เขาเป็นคู่แท้ของคุณคนที่เขาเป็นรักแท้ของคุณ